แต่ก่อนแต่เจ้ายังมุคอลูกนี่ก็ต้องไปบ่ไปละวไอ้ขนาดลูกนี่โตน้อยนี่ก็ชำนี้ก็เอาอุ้มไปพัชจะเอาใช่ไหมอุ้มไปลูกก้อนนั่นแหละน้องพัดนั่นแหละเอาโอ้ไปให้ลูกเบิ่งในหวยพุทธในห้อูในห้องไมน้อยเนี่ยหาขุดกระปูขุดไปป้าไว้บ่งไหลมันบ่มีมุดมีหยังกับป้าไว้ป้าไว้โอไปช้อนก็ให้มันย่างตามรังนั่นแหละเอาก็ช้อนโดยโดย หูมือได้หากินได้คันยุคลงกับสวัสดีน่อ่พี่น้องเบอร์สุขูสุคนว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะอ่าว่าจะอยู่ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเลยกันยินดีตอนครับทุกท่านเข้าสูสองของ บวามยิ้มใช้ใจ,ใจกันน้อยวิสง่งอีกเส้นเก่าเส้นเคยพี่น,องงน้องเไงเนาะเดี๋ยวเอาเพียงแค่เนกล้องไปทาง,งพุ่นนะพ่อแม่พี่น้องเบิง้งฟ้าตเตอร์พี่น้องเนียคืมคืมเนาะฝนกิตกลงมาแล้วพี่น้องเไยบรรยากาศงามบใบใบพี่น้องเไยฝนกระชิตกลงมาแล้วมาอยู่ตามยิมถนนยิ้มทางรถจัมพจราจรไปมาพี่น้องเไยเนาะจังสีที่ว่าเป็น ดูหลังคาเก่าเป็นนะปีน้องตัวนี้เป็นที่เอาไปมงเทียงนาเป็นมาเนาะคุณนี่กับผัวมันเพิ่งทีไปเห็ดเทีย่ยงโตเป็นไรช่วงนี้กับมันกับใส่กลายจะเป็นน่าพุ่นนะพี่น้องอืมเนะาะเห็ที่ตงวตโบมีต้นไม้ใหญ่พี่น้องมันอยางโคตรยามเล็ดกับอก การน,นั้นเปลนเพื่อนกันเต็ม,มเ,เรียบร้อยพอะกัจจ์เต็มเต็มครบพี่น้องเลยเนาะใครยดึดถว,วาเห็ดทันซันนเมนผลฮัมพี่น้องเลยมาแถวนี้หลฝนตกด้วยด้วยมีบุญมีสินท่านคนเด้อไก่ขายเพื่อนเพื่อนก็นได้อยากจะขึ้นไปหาเพื่อนนี่ก่อนพี่น้องเลยเน,ะนาะก่อนเอาสิกับ เดินทางกับพี่น้องเลยลมกระเดิ่มมาแต่ฝนี่ตกรัดทางมาจา้ะมันจ,จุไฟฝนโมโต้งห้ามมนไฟอ๋อมาได้เสียเอาเข้าวไว้นี้เนาะอยันเต็มมันอูดอันควันอูดก็น่อยนะเอาเข้ามารอบๆมงนี้ก็ใชได้ยอยู่ เห็นวิทสายคาเนี่เพราะว่าสายคามันยาวกว่าเก่าอยู่มาชงที่ก่อนพี่น้องไงเอ๊ะเอ๊ะโอ้นอนนะผู้คิดอืเนาะนอยังไม่ตื่นเนละยได้สบายดีเด้อทางน้องรถจะน,นะโดยลมมาเลยเนาะฝนจี๊ตกเลยบันลมมาหาเลยได้ไงลมมาเลยฝนจี๊ตกเลยน่อยนี่กับ เงินได้ระวังเนื้อสังกะสีเก่านี่ตันมางองยันมันปิวใช่ต้องเอาไม้ทับไว้ต้องหาไม้เป็ดอะไรเพิ่มมาได้อ้วกบ่าวันหักก็เก่านั่นแหละไอ้นั่นแหละเ o า a r d ให้เรามาก่อนพาไปหลงหมอเพื่ออ๋อจะพาไปสุขชาเพุ่อพาไปเพราะว่ามันนั่นแนมเกลือหรือว่ายังเขาก็ต้องถามแพทย์หมอเพิ่นเนาะต้องถามแพทย์หมอเพิ่นน้ำตัวเฮางโวเมนแพทย์เมนหมอ มันก็อาจจะบอกคงพันยังไม่ได้กินเขาป่ะกินแล้วเขาต้มเมื่อกี้นี่ในน้านนี่ไหลต้มหมากินกินบลาไหลไอ้กินช้อนสามคต้มเนื้อห่นต้มข้าวชิ้นแรกนี่แหละอ๋อพันธุ์อะอ๋อต้มน้านะอือเออมีแต่เขาเขาจะป่นมื่อหนึ่งจะข้าม สาคา,าบปุ้นเลยไอ,อมันให้แล้วก็ปอ้อนลดเลยลดโพลนุ่งมาได้บ่แบบปนคาบส,สองคาบคาบนึงเอ๋อปอนได้ทั้งหมดนะไอบอกว่าช่วงนี้มันปอนมาไล่ได้ไออ๋อปอนสามคาบแต่ว่าปอนน้อยไม่ป,นปนอนน<อ>้อยไม่ได้เต็มถ้วยเลยปอนทีน่ะหน่อยดิเราก็เคยเลี้ยงน้องผัดมาคือกันกินคือกันเ<อ>ขาบ่าให้กินขันบมูมเอนทอดหกเดือนคุณ อย่าก,กินไายเลยอย่ามันอ้วกนะช่วงนี้มันอืมชินมาของเยอะๆอ่ะชิ้นะแพ้น้ำเกลือนะแม่นเฮายันเพราะว่าน้ำเกลือฟันชีดยาชัยนะมันล่ายางยาเมื่อวานนี่ก็หลอดชำนี่แหละเขาใช้ยนะอ๋อเป็นช้น้ำถุงน้ำเกลือนะอ๋อช้ในถุงน้ำเกลือนะัอ่นแหละเฮามันเป็นเมื่อยเนี่ยเฮาบ่มีแห้งเนี่ยเฮา จะบอกอาการเพิ่นหน่อยที่เลือดก็เขาชักเบางเลือดนี่ก็เขาว่าเลือดดำแท้ว่าอ๋อหมอเพผ่าตรวจเบางเลือดเจ้านะอ๋อเขาว่าเลือดดำอะได้ได้ไหมชักยาในเติมอีกอ่ะอืมมันแบบอดแดงเนาะแม่่นคะเป็นเป็นผสมยาหลายอย่างแน่เนาะหลายอย่างไล่ลอดชแชมี่เละชี้ลอดหม้ออนี่อ๋อ นั่นและเรามันเท่น้ำเกลือบวกหูจักเลยยันเท่น้ำเกลือแพ้ย,ยาแน่ให้กินนนมลูกกินนนมแม่แม่นอ,อยากตื่นแลยตันยวนไอสีแบบนี้แหละที่หนูยันหลายกบแพฟหลายอย่างลูกแาแฟหายตั้งดุมลูกอีปา่าเขาให้อ๋อ พี่ว่ามอน่ยนี่นในคือนอนอยู่อูพี่จิตอ่เนาะเอาไว้มันตื่นนี่ก็เฮาจะอุ๊กแหละเขาก็อยู่เพื่อนไปเพื่อนมันนมเ่นนะตอแงนี่มาเลนคนในหมู่บ้านนี่ยังหลายเนาะคนโมคอยมาได้เห็นคนอยู่บ้านโู่นนะ เราคอยเห็นคนอยู่สวนอยู่ยังงป็านไนีคุณเล็บเขาเอายามในเขาหมดมันแล้วก็เขายู่ไอ่๋อมันดมันแล้วแม่นเขาคนมันหมดแล้วก็ยู่เงินยู่ชานี่แหละไปห้ายู่ห้ากินแต่ละมือแต่ละเวนก็ได้ไบไุได้คาดนั่นแหละเขาเขายยกเขาเขาไปชอนปลาชอนย่างหนึ่งใช่เขานี่แหละอยากไปนะมูไปได้เห็นเขาได้ปลาข้อไงเขาไปสนไม่อน,นอยู่ใช่ ห้วยนี่ล่ะห้วยอ๋อครัวนี่เพิ่นไปสอนอะไรอยู่ติอ๋อได้กุ้งก็ได้อ๋เอได้ก็พอได้กินอ้ายคึ่งหมอคึหมอุ่ะอเห็นหมู่ไปหาอยู่หากินยกไปอยู่เนาะยกไปอ้ายหนัเนาะแม่นอยากลูกเต้านี่เนาะจังนอยนให้ลูกันแข็งแงจัหน่อยกลังเถือก็ให้ลูกให้ัวเอาทะแล่นไปคเดียว หอบใบกับม่านทั้งมวลนายพอได้กินเ่าก็ได้ขันเ่าบว่อยากลุกอยากยังไงเ่าจะไปแล้วพอได้กินชายปากบ่ต้องชื่อหานกินเลยเชื้อหานหรือหานนักลงแล้วชวนไล่เขาบม่ได้ชื่อกินนายอยู่บ้านนี้นะแม่นมีแต่หากินหมดอ๋อกแนวกับเข่ากับน้าไม่ต้องหาอย น้องหาเองหมดโอ้ไ่ได้คอยชื่อกันอบอกหันผูมีกับเขาชื่อกินข้ามวนโอ้หากินคู่มือนะบอกหยุดเลยนะเขาไปกลัวหอยก็ไปเฮาแต่น้ำมือนี่ต้องไปฮาโอ้แต,อแต่ก่อนแต่เจ้ายั่มุอขอดูกนี่ก็ต้องไปบอไปะล้ไอ่ขนาดลูกนี่โตน้อยนี่ก็ชันี่ก็เขาอ,อุ้มไปให้จะเอาจ้ะมันอุ้มไปลูกก็นั่นแหละน้องพัดนั่นแหละเอาโอ้ไปให้ยัน ลูกเบ่งในห่วยพุทธในหวยในปูในห้องไม่น้อยเน้หาขุดกระปูขุดไต่ป้าไว้บ่งไหลมันโมมีมุดมียางกับป้าไว้ป้าไวัยใส่ช้อนก็ให้มันย่างตามรังนั่นแหละเอากระชอนโดยโดยใส่ผ้าลิไเต้าขูมือได้หากินได้ขันอยู่พังไทยมันบได้อดอีกเหรอขันยู่พังไทยนั่นหากินก็เป็นมดเนดยบ่ต้องชื่อฮานิดนดย

เพราะว่าน้ำยาเราจ้างเราอยู่ในร่างกายเทามันยังมันยังปั๊บโตอยู่ว่าน้ำเกลือน้ำร่างกายเฮานี่มันแบบยังปรับตัวแบบเหมันสิกชองชามือผู้ไหนเนาะแมนมันเจิดเท่แหละมันเข่ากับเลือดครับแมนอย่างเฮามันปนกันอลไรมันกับเชียร์นั่นแบบพาไปหาเบิ้งหมอตอะไรนั้งเถอเพิ่นมีคำแนะนำเนาะมีคำแนะนำทีดีงานสีดีขึ้น พราะว่าเโาก็โบหงุมคือกันแม่แค่นี้สามพันไปแลับไปแหวกเปิดตลอดไอ้กลางคืนก็เปิดแล้วไปแหวกไม้อยู่หน้าพุ่นบ่นี่นะผักห้วยทางพุ่นนะทางห้วยทางนั่นอ๋อไม่ไม่เฮ็ดยังตัวนี้นะไม่เฮ็ดชาญนี่แหละไอ้ต่อชิตเตอร์ชิตเตอร์ังข้าวชือว่านี่ไหนต่อชาญนี่แหละต่อนี้เนี่ย ตอลังคาตัวนี้ออกมาหนิแม่นายอ๋อเราไปหาเก็บทอนไว้ก่อนเหมือนพื่ออะลรอ๋อไปหาเก็บทอดไว้ตัวใดดีก็เอาอ๋อโดยโตัวใดบ่เป็นไช่ก็บบอกเอาละไอ้ตัวเห็ดนเฮ็ดชันพี่ได้คุณได้จังแิ่ไ้เฮ็ดนันพักเนาะแม่นายเฮ็ดอ๋อคือละย่างนี่แหละมันลายยางผลโดยโดยผลดียาวเนาะแม่น หมูเดียวยางลูกเน่มูดีน้องเยกระดูกน้อยตะดเลงันานเนไนตุ่มอนบ่ฮอนนยน้อยังบ่จักได้ยังไนะ่ยหอเลว่า้ลูกวียงมาได้เคยตุ่มขากปานนี่นะโอ้ยยาเป็นไครได้ไอเฮาได้ คือลูกว่าเขาน่นนะมือมันอันเอาขึ้นเอาขึ้นชื่อมันเป็นไข่น่ะนะเราเมื่ออะไรลูกเราเป็นไข่เป็นมดชองเลยเราลูกเป็ลูกเฟรเนาะไข่คนหนึ่งอย่าไข่มดชองเลยคำลูกเฟดไข่มดชองเลยลูกคอยวัดน่นอยกับจำได่จำนึงนี่การห้อนี่เปิดพัดลมทั้งไข่กับปิดให้ด้วยกับปิดพัดลมย่านในไอเฮาย่านเป็นปอดเป็นย่างนี่แหละมันยาก เราเคยอยู่ไทยก็เปิดชายนองผัดนั่นโอจนไปหลับบได้นอนเลยเพราะว่าหนึ่งมากอะอันนี้มันคือว่าเนี่ยมันไก่แพทย์ไก่หมอเป็นยังไงมันแกะเนี้ยไก่แพทย์ไก่หมอมันแกะชิง่ายเบิ้ดมายังกไงดูพังไทยไปใครแน่ยืนบัดทองนั่นบัดรชามชิบ้าแต่เล้วบอดีเชี่ยเงินอีกอ๋อบัดทองแม่น่ะนะตลอดชีวิตเนาะบัตทองนี่เนาะการรักษาแน่เนาะเจ้ากันยังมีอยู่ประชัน โอ้มีกับอยู่น่เม่นั่นหละมันหึงมีอยู่คือเขาไปเขาลงไปพุ่นกับเพิ่นกับเชนให้เขาเห็นให้ไอ้ลงไปเขาก็เห็นให้บิดคือเขาได้น้องผัดนั่นกับเขาเห็นให้ใช้ชิดชามชิบ้าทหมดโดยมีมันตลอดอันละอันนั้นแหละเขาอยู่นี่เป็นสบายน้อยนึงก็ได้ใช้เงินเป็นเชนชองเชนอยู่นั่นแบบใครนั่เขามีบัตรมียัง ยืนเขาอะไรกันเลวกปรเฟอร์มันมากกว่าแสนสองแสนนม่นไอ้กัวคือของเด็กน้อยนี่โอ้ยยิงแทงบ้านเขานะเด็กน้อยเป็นแห้งใช้ยาแพงกว่าผู้ใหญ,ญ่อีกนั่นเคยแม่นนะขนาดยาพลาเขาไปชื่อมันก็แพงเนี่ยน่ะเจ็ดพันเปดพันได้เราะชิบก้อนนั่นเคยเเห็นบอ่อดูเขาไปเขาอยู่อยู่บ้านชวนนายไปเขาขคลินิกเมื่อเท่า,าสองสามพันบาท เรอไปแค่หนึงมันก็อบสามพันบาทมันก็ล้านไปเกือบสองล้านเลยไอ้ไอ้นั่นเราจึงบอกปัวใช้เงินยังประหยัดหอยกินยังกินนั่นกินนี่กินปลาก้อนเขาให้หมดก้อนมันยากเขาใครได้หนาวก็ได้เจ็บเป็นในนุ่นนี่โอ้ยมาเชียร์นใช่ผู้นั้นผู้นี้่ถึ้ห้าพี่น้องมีแน่ข้าอยู่อันนี้ครับพี่น้องกับพ่อช้ำเดียวเลยเต่นไปใช่ไพกกะพ่อช้ำกันเพิ่นกับบ้าโบมีเฮากับโบมีหนึ่งกับยักษ์ัวยักค์ขมบว ได้แต่เดียวเบิ่งกันนะชื่อนั่นแหละค่ะเจ้ามีไข่เจ้าบุได้คลำมาเจ้ากินก้อนค่ะเราก็กินเธอก็ไปหาการเคลียร์กันอย่างเมื่อยกินแล้วก็หาการทั้งมวลละกระป๋อมมีบอกกระป๋อมมีทั้งมวลในอายเมธไปหาการกระป๋อมกันการกันขึ้นก็พอได้ขึ้นมาเจ้าบุได้ช่างเจ้าบุได้ไปคือเมื่อวานได้เลยบเวชไอ้มาเลยยานะค่ะเมธเมื่อยท่าเลยค่ะบาหมึอ แต่สิเพราะว่าเฮาสิบ่ได้ขึ้นมาเรียนมื้อนอกจากจักอันแม่ว่ามีผู้รักผู้ใหญ่ให้เฮาเป็นสะพานบุญให้เฮาจังสิได้ขึ้นมาเรียนมื้อเนาะเพราะว่าคําามีช่องทางการติดต่อหรือว่าคํามีเบอร์โทรบหยังยังว่าโทรถามโทรหยังใครอยู่แบบมื้อใดไล่เออมื้อนี้ได้อันแนวมแขงเด้อได้อันกโกกอมหรือว่าอึงเป็นเียดแบบเฮาขึ้นมาเอายโทรชัเฮาชื่อโทรชันั่นก็ หาเชนหกเชนย้อมแล้วเขาโทรศัพท์แบบไรตัวชับทำได้นี่นะไอเอ้ยอ๋อโทรเบอร์ชื่อนี้แม่นไอปุ่มกดนี้แม่นหกเชนกับพันบาทเพื่นเนี้เนาะเออเาย้อมแล้วโอ้ยยาเลยเขาอห้าเชนปะปลายหนึ่งหกเชนกับพันบาทแล้วบอกชื่อแหละเขาอะจำเป็นก่อนนะเอาไว้สิ่งที่มันจำเป็นก่อนตอนนั้นเราเขาอะเงินเขาให้มากก็เขาอยากชื่อเน่เขาใครแน่ติดต่อใครก็สบายเขาอะยาเลยเขาอะโอ้ยชื่ออยู่ชื่อกินดีกว่าเขาอ่ะ ชื่อโทรศัพท์แล้วมันยากค่ะบ่มีบอณชติตนี่โทรศัพท์ก็จําเป็นยุพา,าคู่มือนี่คนคู่มือนี่มันต้องต้องมีโทรศัพท์ต้องใส่โทรศัพท์พ<อ>คู่มือนี่มันยังการติดต่อหรือว่าชชวิตชานถ้าเจ้ามีนี่ก็ดีไปอีกแบบยังนั่นคือชุ่มมือไหลชุ่ม่อยชิขึ้นมากกเออยังวะโทรมาหาเออเป็นอะไรอ่าเช่นย่่งที่เนาะมาเยี่ยมมายามโทรหาพอได้ถามข่าวมาชั่นซะ มันได้ว่างเลยคือมาแางนั้นเจะเอาว่างก็มาได้คืนใช่หมดว่ายิ่งยำหายยิ่งนาในเล่นเนาะเนาะใคได้อยู่ได้ก็อยู่หายอยู่นาได้ถูกว่าถ่ายเพิ่นอยู่นาเ้างเกษตรได้มาพ่อเพิ่นนอกนาเพิ่นก็จ็คไปทั้งใดให้สิจับทั้งไปทางเมืองนะพี่น้องเไยทางว่าทางเมืองไปเลยด้วยทางเพื่อเพื่อหอดยิ่งำหายยิ่งนาเพิ่นอาชี มีผู้รักผู้ใหญ่หรือว่ามีผู้ยืน่นมือกับมาช่วยเป็นตรงปลพุ่น,นแล้วกับมีเขาก็ยังว่าบ่ได้เนาะ<อ>ในอนาคตเขาก็มองบ่เห็นบม่มีไผ่หูจักอนาคตบัดมีไผ่หูพี่น้องเลย กินยากเก้านั่นแหายชื่อนนขวดอะไรเจ้ากินนันยานอนจันขวดชีชิบขวดชีชิพัน,นโอ้ยักมดอลไรนี่ก็ได้เฮาชื่อกินนิกหน่อกินข้าวเชฟได้ไอายเฮาก็ได้โอ้แค่เสียบนอนอุ่นเนาะเน้นมาแต่ก่อนโมได้มีเนื้อมีนั่งช้ำนี้เฮาก็ได้แต่แม,นม่นโมแต่เจ้าอ,จอ่อนมาแต่แต่ไทยใหม่แต่กี้โปได้โจยแบบนี้บ่ โอ้กือจอยทังมวลละไอเอ้ยเมืนยังบรได้กินอาหารบาได้กินบ่ได้แต่ตอนเจ้าเห็ดเบี้ยยุคห่นนะธรรมดายู่ติธรรมด้าตัวอยู่นี่น้อยนึงไอมันได้กินอาหารชมบุญอยู่ของคุณมียังชือกินมียังชือกินตัวใดเชฟชือกินมีชินีินังแน่นอ,น,อนะนไออยู่นี่แบบอยากกินนม,มโอ้ยอยากเกลี้ยแล้วแนะล้วครอโรลเชนบ่มีฮอดเงินฮ่อชือ สิน้นเป็นสินเป็นอยังกะบสิ้นหมูก,บลกละบโรลเชนนะยูพีติแม่นไอเ oh. นื้องัวเนื้อควายคือกันเนื้องัวเนื้อควายกะแเชนปลายพนันเนาะแม่นอยากขอชื่อน้ำผาชิบกะเขาบ่อข่ายให้พน้อยอแบบว่าเอาอยากชื่อชั้นเงินน้ำพอนี่เนะาะเขื่กับ่อขายแม่นก็อยากได้ลายชื่อว่าแนวบีตีเพิ่์นหรือว่ามันยังกะแป้งโม้ควายมันยัง น้ำตาดแตลีมันยังกระเพงหน่ยเดี๋ยวนี้นะขนาดชื่อพัก,กระลานั่นก็ชำนี่เลยเลยไอชิพันโอต้องหอยยอมแล้ววะ<อ>ชื่อไปชื่อฮอลูกอยากกินอะไรชื่ออยู่พี่นี่แพงเนาะพัก,กระลเนาะไอยอมฮะ<อ><อ>เอากลับมาแนะมนชำมาเวียงชื่อขึ้นมาเมื่อนั้นนะหัวชำนั่นไนะหัวเช้าหุ่นไปจกักนั่นสิหัวหัวหนึ่งสองหัวหนัน้น สิพันบอกมือนสิปลายพันเนี่ยมาเนี่ยนี่เ<ห>ป็นโลหนึ่งโลชิบห้าโลเช่าก็มีโอ้เฮ้ยเนาะแพงแพงแพงเ,พงเพงนเ่ยไอ่แต่ผมมีเงินเนี่ยมาได้กินนะโมูแม่นไอ่คนทุกเบ้เฮานี่ก็อดเอาชื่อเฮาไปได้อยากกินแค่ได้เบิง่งที่ื้อเนาะว่าง่ายว่าการใช้ชีวิตของชุมเจ้าแต่ละมือนี่ ขอแค่ว่ามีเข่ากินกับเข่าในต้องหาเองแม่นไออ๋อกับเข่าในต้องหาเองบริษชื่อแม่นอ๋อบริษชื่อชื่อได้อายยากจำได้กับบริษัทชื่อโดยโดยโดยขันเฮาม่นะขันเฮามีเขาชื่อรถดเขาเขาคิดอ่ะเขาตตยแล้วบ่ได้กินนี่ไอ้โดยโดยคือพอเขาตา้น่ะเคาะลงฉบนน่นไ่ได้กินอาหารเต็มถ้วยบ่ได้กินแม่นแล้ว อันนั้นแลหละค่ะว่าเกิดเป็นคนนี่ต้องกินก้อนหอยอยากกินยังกินรถคันมีเงิน <c oughs> มีเชนหนึ่งต้องกินรถหอยตายแล้วบ่ได้กินอายเอ,ยอย้แ <c oughs> ม่นั่นแหละแมนได้อ,อ,อายเขาแมนเมนเมนเมนข้าวเจ้าอะไรเช่เนพอะนะเนี่ยเก่งไก่เต็มถ้วยบ่ได้บ่เห็นเลยเราตายาแล้แยังคือเก่าไม่แต่แมงวันอะไรที่เท่ดิมละลาเขาก็เออบ้านู่มมาอยู่แห่นี่บัดนโบแห่เนาะโบยังให้ได้อายโบยัง อันนั้นแเราหมาแต่เถื่อแล้วก็นอนอยู่เรามีแต่ว่าทาพอเพียงมากแต่จังทิ่ได้ไปทา,าเมืองเพชรยู่ชุกช่านี่เน,ะน,นาะปะนหน่อยนึ่งก็บ่<ล><ล>ได้นี่เมื่อคืนนี้บ่ได้นอนเลยเขาเ<ล>จ้งเลยพอแล้วลวหนึ่งเขาเขา,ขาเปิดน,นึ่งบ่ได้อยากอันนี้นี่อ๋อผัวเจ้ากันหนึ่งเขาหนึ่งน้ำอยู่แล้วกะดินึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แล้วอ๋อบางคน บ่ได no. oh, you know. ้เห็ดอย่างเน้บางคนมีแต่เมียอย่างเดียวบางคนเนาะเราไปิดเราชอยทมวนอ๋อเราก็ชวนใบเราก็ชอยอยู่เนาะเห็ดอยู่เห็ดกินก็โดยโเก่งนะเราเห็ดเชฟได้กลัวเขาอีกเขาเห็ดอาหารเราแบบเราเชฟปั้นได้เหรอเนาคือหลับประดิษฐ์นั่นน่ะเห็ดเชฟเลยเราอ๋อเรากะ มีฝีมือในการทำกับเป๋าอยู่แมโอ้โห <Man. S 1> oh, เลยเขาเลย oh, <ๆ>เฮ็ดบบเชฟมานี่แหละยวเขาจะได้ขอจบคลิปลงไว้ก่อนขอบุญขอบุณเด้อเอฟซีักแข้งเบอร์จูปุกคนผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเนาะขอบุญขอบุณในรายคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรแต่คิดได้ขอจบลงไว้ก่อนเนาะพอป้ในคลิปต่อไปขอกล่าวคข้ามาสบายดีสบายดีเบอร์จูปุกคนหักแข้งเบอร์จูปุจกคนเนาะ